กินเหนียวกิน ไม่ได้
กินอะไร
ไม่ได้แล้วเนี่ยกินเนี่ย
ใช่
โอ้ไม่ให้เมียกินเลย
กินกินเลย
โอเคให้เมียกินหมดนะ
ไม่ ไม่ ไม่
เหมียวเอาไปไหม
ไม่
เอาทำไมมันลอยได้อะ
ไม่ นี่ เดินกลับเองได้ไหมอ่ะ
เดินไม่ได้ ทำไม
ไม่
ทำไม
ทำไมอะไร
ก็ทำไมไม่เล่นเนี่ย
ไม่เล่นอะไร
ไม่เล่นโทรศัพท์
โทรศัพท์อะไรเหมียวไม่ได้ถือ ไป ควันมาแต่ไกลเลย
มาไกลเลยเหรอ กินเหรอ
อะไร
บนหน้าอกของเหมียวอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เนี่ยหน้าอกเหมียว
ไหนมีชี้อะไร
ก็คนเล่น เนี่ยไม่เห็นนะเนี่ย เห็นยัง ได้ยินเสียง
คนหลุม อร่อยมากเลยค่ะ มาแล้ว มาแล้ว
ทำอะไร อยู่ข้างนอก
อ๋อ เฮ้ยมีอะไรอ่ะ
อะไรละอ๋อ
เนี่ย
อะไร ไหน ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวขอร้องเพลงนะ
อืม ที่ประสาทเยอะมาก
ร้องเพลงไหนนี่
อ่า มาจ้า จบแล้ว